อ้าว สวัสดีครับทุกคน โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์เรื่องอย่าถูกสมองหลอกแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับคนแทบทุกคน แต่แทบไม่มีใครรู้นะครับ เป็นเรื่องทางจิตวิทยาที่เจ๋งมากๆนะครับ ตอนนี้บ่อยครั้งผมอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองปารีสนะครับกำลังจะเดินทางต่อไปเมืองอาวินยองนะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องนี้คืออะไร เรื่องนี้ หรือสมองอที่เราถูกสมองหลอกเนี่ยคือถูกเรื่องถูกถูกถูกหลอกเรื่องอะไรนะครับ อยากจะให้ตัวอย่างแรกอันหนึ่งก่อน เคยไหมครับที่เราเนี่ยกำลังกินอาหารเราเราสั่งอาหารมาเยอะมากนะครับแล้วเราก็ทานไปนะครับหรืออาจจะไม่เยอะก็ตามอ่ะแต่เราทานไม่หมดนะครับแล้วอาหารนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นอาหารที่ดีไม่ได้ทำให้เราสุขภาพดีด้วยซ้ำแต่พอมันเหลืออยู่ในจานปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกเสียดายนะครับเราก็เลยยัดพยายามกินมันเข้าไปเนี่ย กินมันเข้าไปทั้งทั้งที่อิ่มมากแล้วนะฮะใครเคยบอกบอกมาเลยว่าเคยพิมพ์บอกมาเลยนะครับบอกอิ่มมากแล้วแต่ก็ยังพยายามฝืนกินเข้าไปจนแบบสุดท้ายก็ปวดท้องบ้างท้องคลากบ้างอิ่มจนหลับบ้างอ่าแบบง่วงบ้างหรืออะไรบ้างนะครับ หรือว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกเนี่ยเพราะว่าหนังหนังหนังพุงตึงนะครับหรือว่าท้องคลากอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ นี่แหละก็คือเป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับของ ความล้มเหลวทางสมองของมนุษย์ทุกแทบทุกคนเนี่ยที่เรียกว่า sunk cost fallacy นะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายนะครับว่ามันคืออะไรแล้วมันเกิดขึ้นยังไงนะครับ ตัวอย่างนี้มีอ่า อีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือในรูปแบบของความสัมพันธ์นะครับเมื่อกี้รูปแบบของอาหารไปแล้วนะครับคือแบบ <laughs> ได้เคยหลายคนมาบอกเคยนะครับพิมพ์ตอบมาเคยใช่ไหมคือแบบอิ่มอะไรอิ่มแล้วยังกินต่อทีนี้ในรูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้ครับก็คือ เรา คบกับคนคนหนึ่งมานะครับคบมานานนะครับคบมาหลายปีหลายอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะคบคนคนนั้นคนคนนั้นต่อนะครับหรือว่าแต่งงานบางคนพิมพ์ต่อมาบอกว่าประจำนะครับคบคนนั้นต่อหรือแต่งงานกับเขาเพราะว่าเสียดายว่าคบกันมานานแล้วขี้เกียจจะไปหาคนใหม่นะครับหรือว่าไป ไปนั่งสานความสัมพันธ์กับใครใหม่นะครับเพราะว่า อยู่กับเขามา ร่วมชีวิตกับเขามาตั้งนานแล้วนะครับห้าปีสามปีเจ็ดปีสิบปีสิบห้าปีว่าไปนะครับก็แต่งแต่งมันไปเถอะนะครับไปหาคนใหม่อายุเท่านี้แล้วนานแค่นี้แล้วจะเอาอะไรคือพูดง่ายว่ามันเหมือนกันเลยมันเป็นกรณีที่คล้ายกันมากนะครับคือลงทุนไปแล้วต้องเอาให้คุ้มนะนะครับโดยสรุปคือมันเป็นกรณีเดียวกันคือเมื่อเราลงทุนไปแล้วเมื่อเราลงทุนไปแล้วเราต้องขอคุ้มเอาให้มันคุ้มให้ได้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่สามนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเรามันเกิดมาจากอะไรไอ้ความคิดแปลกๆแบบนี้นะครับมันมีผลเสียยังไงแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับแต่ดูกรณีที่สามก่อนเรื่องธุรกิจอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือเราเราเนี่ยผมเคยเห็นเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจหรือว่ารุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยครับ หรือว่าคนรู้จักมากมายที่พอทำธุรกิจแล้วเนี่ยธุรกิจไม่ได้รุ่งเรืองนะครับไม่ได้ไปถึงไหนแต่ว่า ทำมานานแล้วแล้วก็ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับเอาเงินมานะครับแบบโอ้แบบลงก้อนใหญ่ไปแล้วตู้มนะครับทำธุรกิจอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้วก็ต้องเอาให้มันได้กำไรให้ได้นะครับหรือที่เด็ดกว่านั้นคือการพนัน เคยเห็นไหมครับคนที่แบบเวลาเข้าบ่อนพนันหรือว่าเล่นพนันเล่นไพ่เล่นอะไรไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือใหญ่เล่นพนันบอลแทงอะไรพวกนี้แล้วพอลงไปแล้วเนี่ยหรือว่าเล่นไปแล้วเนี่ย สมมุติได้กำไรมาอ่าอ่าแล้วก็พอได้มาเสร็จดีใจแต่ยังเล่นต่อพอเล่นต่อเสร็จเสีย แล้วเขาเรียกว่า loss chasing หรือว่าพยายามเอาการเสียนั้นคืนมาคือคือคือพยายามจะเอามากกว่านี้ให้ได้สมมุติว่าได้มาอ่าได้มาพันหนึ่งแล้วเสียไปห้าร้อยแล้วก็ต้องพยายามที่จะเอาไอ้ห้าร้อยนั้นกลับมาไม่ได้โอ้ไม่ได้แล้วปรากฏเสียหมดตัวหรือ <laughs> หรือ ไปเบิกเงินมาเพิ่มแล้วมาแล้วก็เสียก็ไปนี่คือระดับคลาสสิกเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนที่เล่นพนันเนี่ยจะเสียเพราะอย่างเงี้ยนะครับคือพยายามที่จะเอาให้ได้เอาให้มันกลับมาให้ได้แบบเอาแล้วก็เลยไปหมดเลยจากที่ได้มาก็คือไม่ได้นะครับหรืออ่ะกลับมาเรื่องของการลงทุนนะครับก็คือแบบ ธุรกิจนี้อ่าสิ่งนี้อะไรเงี้ย เอาเงินลงไปแล้วต้องเอามาให้ได้กำไรทั้งที่ธุรกิจมันไปไม่ถึงไหนแล้วนะครับมันมันจะเจ๊งอยู่แล้วหรือมันไม่ได้ผลแล้วเนี่ยแต่ก็ยังจะเสียดายนะครับอย่าต้องขอคุม สามสี่ กรณีเนี้ยมีที่มามาจาก ความล้มเหลวทางสมองเหมือนกันหมดคือ sunk cost fallacy นะครับ sunk cost fallacy เนี่ยแปลผมเคยพูดไว้ในคลิป ความรักคืออะไรนะครับเป็นคลิปที่ยอดฮิตมากเลยคนดูแบบเยอะมากนะครับ แล้วผมเอามาขยายความในที่นี้อีกที sunk cost fallacy แปลว่า ผมแปลตรงๆเนี่ยมันจะมันจะฟังแล้วไม่รู้เรื่องผมแปลแบบเขาเรียกว่าไม่ตรงตัวแล้วกันมันแปลว่าประมาณว่า ความล้มเหลวทางสมองที่ชอบขอคุ้มแล้วกันชอบขอคุ้มนะครับ ช่างเสียดายนะครับแล้วมันเป็นผลเสียกับตัวเราเองอ่ะคุณลองคิดดูเวลาที่คุณ กินอาหารนะครับทานอาหารแล้วอาหารคุณอิ่มมากแล้วคุณพอแล้วอ่ะมันเต็มพุงแล้วอ่ะ แล้วคุณมองไปในจานแล้วคุณรู้สึกว่าแบบ โอ้ยมันเสียดายว่ะเอามันให้หมดเนี่ยถามว่าถ้าคุณไม่ อ่าถ้าคุณถ้าคุณไม่กินมันนะครับถ้าคุณเหลือมันไว้ในจานเนี่ยคุณจะได้เงินคืนไหม คุณก็อ่าไอ้โทษครับถ้าคุณเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมพูดแล้วสับสนนิดนึงเอาใหม่นะถ้าคุณกินให้หมดอ่าระหว่างคุณเหลือไว้ในจานกับถ้าคุณกินให้หมดพอคุณกินให้หมดถามว่าคุณได้เงินคืนไหมไม่ถูกไหมครับต่อให้คุณกินมันให้พุงระเบิดเนี่ยคุณก็ไม่ได้เงินคืนมาเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเหลือไว้ในจานหรือคุณจะกินให้หมด เงินเสียไปแล้วครับ โอเคไหมฮะอันนี้สำคัญมากนะครับฟังดีๆนะอันนี้เป็นหัวใจของการพูดครั้งนี้เลยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะเหลือไว้ในจานหรือคุณจะกินให้หมด เงินเอาคืนมาไม่ได้แล้ว คุณไม่สามารถเอาเศษอาหารในจานไปบอกภัตตาคารได้ว่าโอ้โหเนี่ยผมเหลือประมาณเท่านี้หรือว่าคุณจะจะโทษครับเมื่อกี้สับสนกันคุณไม่สามารถที่จะพอกินหมดแล้วจนอิ่มมากแล้วคุณไปบอกภัตตาคารว่าโอ้โหเนี่ยผมกินคุ้มมากเลยนะรู้ไหมผมโคตรอิ่มแล้ว แต่ผมก็ยังกินอาหารของคุณให้หมดเพราะฉะนั้นผมขอเงินเอาเอาเอาคืนเงินมานะครับเพราะว่าผมกินทั้งที่ไม่ได้อยากกินแล้วหรือว่าอิ่มแล้วอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับเงินที่เสียไปแล้วก็คือเสียไปเลยนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยแล้วมาบอกทำไมก็รู้อยู่แล้วเอานี่ไงครับนี่ไงคือสิ่งคือคุณถูกสมองตัวเองหลอกไง ถ้าเกิดคุณอิ่มแล้วแล้วคุณยังกินจนพุงพุงกลางพุงแตกเนี่ยคุณเสียอะไรเพิ่มรู้ไหมครับคุณเสียสุขภาพ คุณอ้วนนะครับคุณง่วงนะฮะคุณอ่าคุณคุณไม่ได้อะไรเพิ่มเติมแล้วครับสารอาหารคุณได้ไปครบแล้วอ่าการดำรงชีพคุณได้ไปครบแล้วไอ้ที่เหลือในจานที่คุณฝืนกินเข้าไปไม่ได้ทำให้คุณได้ แต่ทำให้คุณเสีย พอเข้าใจยังฮะ อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญมากนะฮะ กรณีที่สองก็เหมือนกัน ในความสัมพันธ์ที่อยู่กันมาสมมุติว่าอยู่กันมาเจ็ดปี คุณบอกว่าโอ้โหคนคนนี้เนี่ยมันมันอยู่กันมานานมากแล้วอ่าแต่งงานกับเขาเถอะเพราะว่า อ่าถึงแม้เขาจะไม่ค่อยดีนะดูเป็นคนไม่ค่อยดีแต่ว่าขี้เกียจไปหาคนใหม่แล้วอายุมากแล้ว ยิ่งคุณอยู่กับคนคนนี้มานานเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ การแต่งงานกับเขา ไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นโอเคไหมครับ มันมีแต่จะทำให้มันแย่ลงเพราะแปลว่าคุณเนี่ยยิ่งผูกมัด ผูกรั้งนะครับหรือว่าแบบไอ้เขาเรียกอะไรนะ มีความสัมพันธ์เพิ่มเติมเข้าไปกับเขาเหมือนกันทานอาหารนั่นแหละคือถ้าคุณอิ่มอยู่แล้วคุณทานเพิ่มมันคุณไม่ได้ตังค์คืนมาแต่คุณยิ่งเสียสุขภาพถ้าคุณรักใครมานานมากๆแล้วคนคนนั้นดูไม่ได้เรื่องแล้วคุณบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังแต่งงานเขาจะเปลี่ยนเอาเถอะคบมานานแล้วมันยิ่งมันถูกหลอกครับคุณถูกสมองตัวเองหลอกเพราะว่านั่นแหละยิ่งต้องเลิกให้เร็วที่สุดเหมือนกับอิ่มครับเพราะคุณอิ่มสุดๆแล้วยิ่งต้องหยุดไม่ใช่ยิ่งกินฝืนเข้าไปมันไม่ได้อะไรแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นกรณีที่สามเหมือนกันถ้าคุณเล่นพนันแล้วคุณเสียหยุด ไม่ใช่ยิ่งเล่นเพิ่มมันก็ยิ่งเสียดิทำไม <laughs> คือคุณแบบโอ๊ยตายตายสมองคนเรานี่มันตลกนะครับแต่ผมก็เป็นผมไม่ได้ล้อเลียนใครนะฮะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าแก้ยังไงแล้วมันมีที่มายังไงนะครับแต่นั่นแหละคือประเด็น คุณเล่นพนัน เสียปุ๊บหยุดครับไม่ใช่ยิ่งเล่นเพื่อให้ได้คืนมาเพราะนั่นคือการยิ่งเสีย โอเคไหมครับ sunk cost fallacy นะครับเสียดายจนเสียหายนะครับผมเรียกว่าเสียดายจนเสียหายอย่าเสียดายจนเสียหายทุกคนพิมพ์คำคมพิมพ์ประโยคนี้เข้ามานี่คือประโยคเด็ดประโยคแรกของการเอาไว้ท่องนะครับเพื่อให้ตัวเองไม่ถูกสมองหลอกอย่าเสียดายจนเสียหายเวลากินอาหารแล้วไม่ใช่ว่าแบบโอ้เสียดายอาหารยิ่งกินมันเข้าไปเสียหายไม่ได้อะไรคืนมาเลย คบมาเจ็ดปีคนคนนั้นไม่ได้ดีแต่คิดว่าเดี๋ยวหาใครอื่นไม่ได้แล้วอยากเสียดายเสียดายคนนี้เสียดายจนเสียหายแต่งงานไปแย่กว่าเดิมนะครับ เล่นพนันหรือลงทุนอะไรไป โอ้ยเสียดายโอ้ยแบบอยากเอาเงินนั้นคืนมาหรือว่าลงทุนไปตั้งเยอะแล้วจะเอาเงินนี้คืนมาเสียดายเสียดายเสียหายยิ่งกว่าเดิมโอเคไหมครับอย่าเสียดายจนเสียขอบคุณมากที่พิมพ์กันมานะครับน่ารักมาก ทีนี้มาถึงอ่านี่เมื่อกี้ตัวแก้ตัวแรกทีนี้มันถึงที่มาหลายคนสงสัยสมองเราทำไมมันถึงได้ปัญญาอ่อนขนาดนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า ผมผมมันจะประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่า เพิ่งตื่นไม่นานนะครับโอเคเอามากลับมากลับมานอกเรื่องอ่า ที่มาของมันเกิดมาจากสมัยโบราณครับบรรพบุรุษของเราเนี่ยอยู่ในโลกที่มีทรัพยากรน้อยโอเคไหมครับอันนี้สำคัญมากนะฮะสำคัญมากอยากให้ทุกคนเข้าใจ เวลาที่เรามีเราอาหารมันเหลืออยู่เนี่ยบรรพบุรุษของเราเนี่ยเขาไม่ได้มีบุฟเฟ่แบบห้าดาวเจ็ดดาวครึ่งให้เราทานตลอดเวลาเหมือนที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับแต่เขาเนี่ยอาหารเนี่ยไม่รู้ว่ากวางตัวหน้าจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าม้าลายตัวต่อไปจะมาอีกกี่วันเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาอาหารให้มากที่สุดเนี่ยยัดเข้าไปทั้งที่อิ่มแล้วเพราะว่ามันเป็นการสะสมไขมัน เขาจะได้ไม่ตายโอเคไหมครับเขาจะได้อยู่ได้นะครับอ่าเริ่มเข้าใจแล้วนะแต่เรามันไม่ใช่แบบนั้นเราเดินไปสิบ สิบ สิบสองก้าวก็เจอร้านต่อไปแล้วซึ่งราคาของข้าวมันไก่และข้าวหมูแดงก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบบาทนะครับ <laughs> หรือในตู้เย็นของเราก็มีอาหารล้นออกมาจนจะทะลักตู้เย็นของเราเนี่ยหนักกว่าเตียงของเราอยู่แล้วนะครับ หรือมันก็หนักกว่าอยู่แล้วนี่แหละแต่เอาไว้ว่าคุณเข้าใจประเด็นของผมแล้วล่ะนะครับเราสมองของเราเนี่ยมันวิวัฒนาการช้าสมองของเราล้าสมัยแม้เทคโนโลยีของเราจะล้ำสมัยนะครับจำไว้จะพิมพ์มาก็ได้สมองล้าสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมองของเรายังวิวัฒนาการไม่ทันครับ เราอยู่ในยุคบรรพบุรุษของเราเนี่ยยุคคนป่าเนี่ยมาเป็นแสนแสนปีแต่เราเพิ่งอยู่ยุคปัจจุบันเนี่ยมาเป็นหลักร้อยร้อยปีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวขาดแคลนกินให้หมดเดี๋ยวขาดแคลนแต่มันไม่ขาดแคลนโอเคไหมครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าถูกสมองแห่งดึกดำบรรพ์เนี่ย หลอกนะครับโอเคตัวต่อไปเรื่องของคู่ครองก็เหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยนะฮะคนคนที่เราเป็นยุคคนป่าเนี่ยสมมติว่า เราไปเจอผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยชื่ออุบลูลูนะครับอ่านี่ผมไม่ได้ล้อเลียนคนแอฟริกันนะครับสมมติว่าชื่อสมัยโบราณของคนที่เราชอบเนี่ย แสนปีที่แล้วอุบลูบลูนะครับอุบลูบลูเนี่ยเขาเขาเขาน่ารักเขาหล่อเขาสวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็อยากที่จะอยู่ settle down หรือว่าเป็นมีลูกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีครอบครัวเขาเนี่ย มันถูกต้องมันมันมันควรทำเพราะอะไรครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอยู่ในชนเผ่าของเราเนี่ยมันมีประมาณแค่ไม่ถึงร้อยคนหรือร้อยคนกว่าๆเท่านั้นเองถ้าคุณไม่แต่งงานมีลูกกับคุณอุบลูบลูเนี่ยทั้งชีวิตคุณอาจจะไม่ได้มีลูกอีกเลยนึกออกครับไม่มีครอบครัวอีกเลย นะครับ <laughs> แต่สมัยนี้นะครับ ประชากรโลกนะตอนนี้คือ เจ็ดพัน ล้านคนนะฮะ หารสองนะครับ อ่า เจ็ดพัน กว่าล้านคนเนี่ยหารสองก็คือคุณมีทางเลือกประมาณ สามพัน กว่าล้านทางเลือกนะครับนะครับถึงแม้คุณจะตัดสมมุติคุณเป็นผู้หญิงคุณจะตัดผู้ชายที่เป็นอ่าเป็นเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นเพศที่สามซึ่งพวกนั้นเขาน่ารักของเขานะครับแต่หมายถึงว่าถ้าคุณอ่าอยากจะตัดพวกเขาว่าคุณไม่ได้คุณอยากจะได้ผู้ชายแท้อะคุณก็ยังมีตัวเลือกเป็นเป็นพันล้าน แล้วถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณอยากจะคบผู้หญิงแล้วคุณตัดผู้หญิงที่อาจจะเป็นทอมอาจจะเป็นอะไรออกไปซึ่งแน่นอนคนเหล่านั้นก็น่ารักเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช้อยส์ทางเลือกของคุณคุณก็ยังมีทางเลือกเป็นพันล้านคุณไม่ได้อยู่ในลุคของอุบลูบลูนะครับที่มันจะ <laughs> ที่เวลาที่คุณไม่มีคนคนนี้แล้วคุณจะไม่มีใครไปอีกเลยเพราะว่าชนเผ่าคุณมันมีอยู่แค่ร้อยกว่าคนแล้วบางคนก็ตายด้วยวัณโรคตายด้วยโดน เสือเขี้ยวดาบเจาะคอหรือว่าโดนเผ่าตรงข้ามตีหัวอะไรเงี้ยคือชีวิตเราคือตอนนี้มนุษย์เนี่ยมีเยอะมากโอเคไหมครับแล้วทางเลือกมันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่คุณเสียคนคนหนึ่งที่ไม่โอเคไปทั้งที่คุณอยู่กับเขามาเจ็ดปีแล้วยังจะมีคนดีๆอีกเยอะ เยอะมากให้คุณเลือกโอเคไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นอย่าไปต้องเสียดาย <laughs> มีคนบอกขำชื่ออุบลุบลูนะครับอ่ะก็ผมไม่รู้จะเอาชื่อไหนอะสมัยก่อนเขาก็ชื่อประมาณนั้นแหละนะครับผมมีเพื่อนคนแอฟริกันบางคนเออรู้ไหมคนอันนี้นอกเรื่องนิดนึงแต่หลายคนคงชอบคนแอฟริกันเนี่ยเขาจะมีอ่า ตัวคลิกในชื่อด้วยรู้ไหมฮะอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยชื่อวูยานีงูเบเนี่ยเขาจะมีตัวแบบอืมชื่อเขาชื่อเขายังมีอะไรแปลกๆหรือบางคนเนี่ยจะมี ในชื่อนะครับอย่างเช่นว่า อูยานีอืม เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบตลกมากงูเบกงูแบะอะไรเงี้ยนะครับมันชื่อคนแอฟริกันเขาจะผมเป็นเพื่อนของผมจริงๆนะฮะมีอะไรแบบนี้โอเคนอกเรื่องกลับมาใหม่นะครับเอาล่ะทีนี้เรื่องสุดท้ายนะครับตัวอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของการพนันและการทำธุรกิจนะครับ ก็คือสมัยก่อนก็เช่นเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่า เวลาที่เรากำลังทำฟาร์มไปแล้วแห่งหนึ่งนะครับหรือว่าเอาเราลงทุนที่จะสร้างบ้านแล้วกันสร้างกระท่อมของเรานะครับในสมัยโบราณดึกดำบรรพ์เราสร้างกระท่อมไปเนี่ย แล้วคือกระท่อมเนี่ยมันต้องเอาให้เสร็จครับมันต้องเอาให้คุ้มให้ได้ต้องใช้มันให้ได้เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราไปตายในดาบเราไปตายดาบหน้าไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าที่ต่อไปที่เราจะไปสร้างกระท่อมเนี่ยมันจะมีน้ำป่าไหลหลากหรือเปล่ามันจะมีพายุมันจะมีสัตว์อันตรายมันจะมี ชนเผ่าอื่นมาครอบครองอยู่หรือเปล่าถ้าเราสร้างกระท่อมแล้วเราต้องใช้กระท่อมโอเคไหมครับมันไม่ได้ครับมันมันมันเอาต้องเอาให้คุ้มขอคุ้มเราเอาปลามาแล้วเราต้องกินปลาเรา ลงทุน อะไรไปแล้วเราต้องเอาให้ได้นะครับเพราะว่าทรัพยากรมันมีจำกัดจำไว้ แต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้ว คุณสามารถที่จะทำธุรกิจใหม่ได้มากมายนะครับมีคนมากมายที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจที่ห้าที่สิบหรือที่สิบห้าหรือที่ห้าสิบนะครับคุณไปลองอ่านประวัติของพวกเขาดูคนส่วนใหญ่ไม่ได้ประสบความสำเร็จจากธุรกิจแรกโอเคไหมครับหรือในการพนันก็เช่นกันนะครับคุณควรจะหยุดทันทีถ้าเกิดคุณเสียไม่ใช่ไม่ต้องเล่นเลยขออภัยครับคือคุณไม่ต้องเล่นเลยดีกว่านะครับแต่หมายถึงว่าถ้าคุณคุณเผลอตัวไปเล่น นะแล้วคุณเสีย หยุด โอเคไหมครับแต่ดีที่สุดคือไม่ต้องไปเล่นนะครับคุณอย่าอย่าถูกสมองหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับคุณมีโอกาสเนี่ยงานธุคุณมีโอกาสที่จะหาอาหารมื้อใหม่ได้มากมายมหาศาลคุณมีโอกาสที่จะหาคู่ครองใหม่ๆได้มากมายมหาศาลและคุณมีโอกาสที่จะ ทำธุรกิจนะครับหรือลงทุนใหม่ๆได้มากมายมหาศาลอย่าให้สมองดึกดำบรรพ์สมองล้าสมัยมาดึงคุณจากความล้ำสมัยโอเคไหมครับนั่นคือทางแก้นะครับแล้วก็ อีกอีกสองจุดสั้นๆที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับคือเรื่องของ loss aversion กับ scarcity mindset คือบรรพบุรุษผมจะพูดเบาลงนิดนึงเพราะว่าจริงๆนี่อยู่ที่ล็อบบี้ที่โรงแรมนะครับเดี๋ยวคนเขาจะตกใจว่าไอ้นี่มันบ้าอะไรอูบลูบ้าอะไรของมันนะครับโอเค คือบรรพบุรุษเราเนี่ยสมองของบรรพบุรุษเราเนี่ยถูกสร้างมาให้มี loss aversion loss แปลว่าการสูญเสีย aversion แปลว่าการตีตัวออกห่างคือบรรพบุรุษเราเนี่ยไม่ชอบการสูญเสียโอเคไหมครับแล้วก็รู้สึกว่า scarcity แปลว่าความ ความ เขาเรียกอะไรอะ ความ ทรัพยากรน้อยคือเรามักจะนึกว่าทรัพยากรมันมีอยู่น้อยตลอดเวลานะครับ ตอนจะไม่พูดถึงตัวที่สองเราพูดถึงตัวแรกก่อนสมองของเราถูกสร้างมาให้กลัวการเสีย มากกว่าปรารถนาที่จะได้นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นอย่าเพิ่งตกใจฟังดีๆถ้าผมถามคุณว่าอ่ะ ผมให้คุณเลือกตัวเลือกหนึ่ง ถ้าถ้าคุณอ่าให้คุณเอางี้แล้วกันคุณมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอ่ะผมมีผมมีผมมีอ่าผมมีเขาเรียกอะไรอ่ะลอตเตอรี่อยู่ในมือ มือข้างขวากับมือข้างซ้าย ถ้าเกิดคุณเลือกถูกฟังดีๆนะฮะฟังดีๆนี้ตัวอย่างนี้สำคัญผมมีลอตเตอรี่อยู่ในมือ มือข้างใดข้างหนึ่งนี่แหละไม่ข้างซ้ายก็ข้างขวา ถ้าคุณเลือกถูก คุณจะได้อ่า หนึ่งล้านบาท แต่ถ้าคุณเลือกผิด คุณจะเป็นหนี้หนึ่งล้านบาท อ่าถามว่าคุณจะเล่นเกมนี้ไหมครับคุณไม่ต้องเลือกคุณไม่ต้องบอกซ้ายหรือขวา คุณตอบมาว่าคุณจะเล่นเกมนี้ไหม ถ้าเล่นถ้าถ้าเลือกถูกได้หนึ่งล้านถ้าเสียเป็นหนี้หนึ่งล้านบาทนะครับ เล่นไม่เล่นพิมพ์ตอบมา นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับคุณพิมพ์ยังไงก็ได้แต่ประเด็นก็คือว่านักวิจัยเขาทำวิจัยแล้วเขาพบว่าคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ในทุกประเทศ จะไม่เล่นครับ ถามว่าเพราะอะไร loss aversion เห็นไหมหลายคนพิมพ์ตอบมาไม่เล่น บางคนเล่นแล้วแต่ครับ อันนี้แล้วแต่คุณแต่คนส่วนใหญ่ในโลกไม่เล่น เพราะว่าคนมนุษย์ถูกสร้างมาให้กลัวการสูญเสีย มากกว่าปรารถนาที่จะได้ โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมค่อยมาพูดเรื่องนี้เพิ่มเติมเจาะลึกในไลฟ์อื่นได้นะครับ แต่ผมจะม้วนสรุปจบมาเพราะว่าเวลาเราเดี๋ยวจะหมดแล้ว ผมต้องไปขึ้นรถไฟนะครับ ก็คือว่าคนเราจะกลัวการสูญเสียอาหาร เห็นไหมคนเราจะกลัวการสูญเสียคู่ครอง คนเราจะกลัวการสูญเสีย เงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่มีอยู่นะครับ แล้วเราเลยถูกสมองหลอก นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะไม่ถูกหลอกให้ท่องไว้ครับ อันนี้เป็นการสรุปนะครับแล้วนะฮะเพราะว่า นอกจากท่องแล้วว่าอย่าเสียดายจนเสียหาย ให้ท่องว่า อย่าให้อดีตมากำหนดอนาคต แต่จงใช้ปัจจุบันกำหนดอนาคต พิมพ์เลยครับ พิมพ์เลย อย่าให้อดีตมากำหนดอนาคต แต่จงใช้ปัจจุบันกำหนดอนาคต หมายความว่าอะไร หมายความว่าอดีตคืออาหารที่คุณซื้อมามันผ่านไปแล้ว อย่าให้มันมากำหนดว่าคุณควรจะกินเยอะหรือน้อยต่อไป ไม่เอา ปัจจุบันคุณอิ่มแล้วคือพอ อ่า เริ่มเข้าใจแล้วนะ เริ่มเข้าใจแล้วนะ อดีตคุณคบคนคนนี้มาเจ็ดปี แต่แต่มันไม่ได้เรื่อง ณ ปัจจุบันนี้คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง คุณดูแล้วคุณวิเคราะห์วิจัยทดลองทดสอบแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง เพราะฉะนั้นใช้ปัจจุบันนี้ที่เขาไม่ได้เรื่องกำหนดว่าอนาคตคุณไม่ต้องคบเขา อย่าไปแต่งงานกับเขา อย่าไปมีลูกกับเขา อย่าไปมีครอบครัวกับเขา ไม่ใช่เอาอดีตว่าคบกันมาตั้งสิบห้าปี ไม่เอา อย่าเอาอดีตมากำหนดอนาคต เอาปัจจุบันกำหนดอนาคต และสุดท้าย อดีต คือคุณลงทุนไปแล้วหนึ่งล้านบาท คุณเล่นการพนันอะไรของคุณ หรือคุณพนันอะไรไปก็แล้วแต่ คุณเสีย คุณเสียเงินไปแล้ว อันนั้นคืออดีต อย่าเอามากำหนดอนาคต ปล่อยมันไป ณ ปัจจุบันนี้ ถ้าธุรกิจนั้นไม่ได้เรื่อง ถ้าการลงไม่ได้เรื่อง ถ้าการลงทุนนั้นไม่ได้ผล อนาคตหยุด อย่าทำมันต่อไป ใช้ปัจจุบัน ปัจจุบันดีหรือไม่ดี ถ้าปัจจุบันดี ใช้อันนั้น อ่า อ่าเขาเรียกว่าใช้ปัจจุบันนั้นกำหนดอนาคตต่อไป สามารถทำต่อไปได้ ปัจจุบันยังไม่อิ่มกินต่อได้ ปัจจุบันคนคนนี้ดีคบต่อไปได้ แต่งงานกับเขาได้ ปัจจุบันการลงทุนนั้นยังได้ผล ลงทุนต่อไปได้ แต่ ถ้าคุณตัดสิน อ่า หรือว่าเอาอดีตมานะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าแบบ โอ๊ย ลง เอ่อ ซื้อไปแล้ว อ่า คบมาแล้ว ลงทุนไปแล้ว เล่ามากำหนดอนาคต คุณจะถูก sunk cost fallacy เสียดายจนเสียหาย และ loss aversion ถูกหลอก ถูกหลอก แล้วล้มเหลว ในหลายๆกรณี ทั้งอ้วน ทั้งชีวิตคู่ ชีวิตรัก ไม่มีความสุข ความสัมพันธ์ล้มเหลว แย่ และการลงทุน การอะไรธุรกิจก็ไม่รุ่งเรือง ไม่รวย ชีวิตการเงิน ไม่มั่นคง เป็นหนี้ นู่นนี่อีก โอเค ผมต้องไปแล้ว แต่นี่คือหนึ่งใน ทฤษฎีจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด มีประโยชน์ที่สุด คนรู้น้อยที่สุด แต่คุณได้ใช้มัน เพราะคุณเป็นแฟนเพจขุนเขานะครับ โอเค พูดเล่น โอเค ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ขอให้คุณมีชีวิตที่สุข อ่า เอาใหม่เอาใหม่ขอให้คุณมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลังอย่าถูกสมองที่ล้าสมัยมันนำคุณจากความล้ำสมัยอย่าเสียหายจนอย่าเสียดายจนเสียหายจงกำหนดอนาคตและสร้างอนาคตจากปัจจุบันอย่าสร้างมันจากอดีตนี่คือข้อคิดจากขุนเขา สวัสดีครับ อาดิวส